เศรษฐกิจมั่นคงบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านหลุบ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน มีพื้นเพอพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ในราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด และตั้งรกรากถิ่นฐาน ณ พื้นที่ปัจจุบัน มีเนื้อที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ไร่ โดยมีนายอุบลเฉิดสุวรรณดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน และมีวัดโพชัยหลุบในเป็นศูนย์รวมศาสนสถานประจำหมู่บ้าน ปัจจุบันมีคณะสงฆ์จำพรรษาจำนวน ยี่สิบ รูป โดยมีพระครูวินัยธรชัยวัฒน์ ญาณสังวโรดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
สวัสดีครับ ผมนายอุบลเสริฐสุวรรณนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนเจ้าปู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดุกอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ประชากรหมู่บ้านดอนเจ้าปู่มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน ประชากร ห้าร้อยสิบหก คน แยกเป็นชายหญิงดังนี้ เพศชาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน หญิง สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ผมจะถามถึงโครงการหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านได้ดำเนินการนะครับผมว่ามีโครงการอะไรบ้างครับ
โครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็มีจัดกิจกรรมอยู่ตลาดสดเทศบาลตำบล เช่นให้ญาติพี่น้องไปค้าขาย เป็นเศรษฐกิจหนึ่งก็อุตสาหกรรม
ครับผมแล้วข้อมูลเกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านรอบสามปีนี้มีการเกิดคดีความเกิดขึ้นไหมครับ
ไม่มีคดีความครับ
อ่าแล้วในการดำรงชีวิตโดยทั่วไปวิถีชีวิตของชุมชนนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
วิถีชีวิตของชุมชนส่วนมากก็เป็นเกษตรกรในหมู่บ้าน เช่นทำนาทำสวน ก็ มีผู้มาแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรอยู่จำนวนหนึ่งร้อยครัวเรือน เช่นทำนา ทำสวน
โครงการยังไงบ้างครับ
อย่างที่ทางคณะสงฆ์ได้ มอบหมายให้มีการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ทาง วัดโพชัยหลุบในบ้านหลุบก็ได้มีการ สานต่องานจากทางคณะสงฆ์คือการได้ร่วมกันในการที่จะ เบื้องต้นเลยนี่ก็คือได้ประชุม ประชุมหารือกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ทางเทศบาลตำบลหลุบ ให้ทุกหน่วยงานมีส่วนในการที่จะช่วยกัน ช่วยกันในการที่จะ สร้างความปองดองสร้างความสามัคคีแล้วก็ให้ยึดหลักคุณธรรม คือศีลห้าเนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ธรรมสัญจร กิจกรรมถนนสายบุญหรือว่ากิจกรรมเข้าวัดวันพระพัฒนาชีวิตด้วยพระธรรม มีหลายๆกิจกรรมที่ทาง คณะสงฆ์แล้วก็ ทีม งานชมรมผู้ใหญ่บ้านทีมเทศบาลได้ร่วมกัน คือคือทางคณะสงฆ์จะไม่ทำงาน คนเดียวหรือว่ากลุ่มเดียวคือทุกหน่วยงานจะจะเข้ามาช่วยกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆที่อยู่ภายใน ตำบลที่อยู่ภายในการปกครองของตำบลหลุบนี่เราจะช่วยช่วยกันขอเจริญพร
ภายใต้การดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า วัดโพชัยหลุบในร่วมกับชุมชนและส่วนราชการ มีการดำเนินกิจกรรมและโครงการที่จัดขึ้นอย่างเป็นประจำดังนี้ โครงการให้ความรู้ศีลธรรมแก่ชุมชน โครงการสาธารณกุศล โครงการมอบศีลธรรม โครงการธรรมสัญจร และโครงการศีลธรรมนำชุมชน โดยความร่วมมือของผู้นำชุมชน วัด บุคคลในชุมชน และส่วนราชการ ที่มีการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อก่อให้เกิดจิตใต้สำนึกที่ดีงามแก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ และเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคคลให้นำไปสู่การดำรงชีพที่เจริญงอกงาม รางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับมีดังนี้ รางวัลวัดสาธารณสุขดีเด่นจากการพัฒนาวัด รางวัลวัดต้นแบบจากการดำเนินการต่างๆ รางวัลบุคคลตัวอย่างจากการสร้างสาธารณประโยชน์ และรางวัลสาธารณสุขดีเด่น กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลห้า เป็นกิจกรรมที่เน้นการส่งเสริมการรักษาศีล โดยวัดร่วมกับเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงกิจกรรมการเข้าวัดฟังธรรม โดยส่งเสริมให้บุคคลได้รู้จักการรักษาศีล เจริญสมาธิ สติปัญญา การสมาทานศีล และการรักษาศีล โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติเพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้เข้าถึงจุดมุ่งหมายในการรักษาศีล โดยการให้ความรู้และคำแนะนำจากท่านพระครูวินัยธรชัยวัฒน์ ญาณสังวโร เจ้าอาวาสวัดโพชัยหลุบใน และพระภายในวัด เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และการปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะนำไปสู่การรักษาศีลห้าอย่างสมบูรณ์ รวมไปถึงกิจกรรมถนนสายบุญ กิจกรรมธรรมสัญจร กิจกรรมทำวัดสัญจร และกิจกรรมปฏิบัติธรรมตามวาระและโอกาส โครงการและกิจกรรมที่ดำเนินงานร่วมกับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการควบคู่กับการให้องค์ความรู้ในการรักษาศีล เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการปฏิบัติที่ได้รับจากกิจกรรมอื่นๆ อาทิเช่น กิจกรรมฟังธรรมะ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมช่วยเหลือชุมชน กิจกรรมสงเคราะห์คนยากไร้ กิจกรรมส่งเสริมความสามัคคี และกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ กิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธของหมู่บ้าน ในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่มุ่งส่งเสริมสิ่งที่มีอยู่ภายในชุมชน หรือเป็นสิ่งที่กระทำอยู่เป็นประจำ เช่น กิจกรรมการทำบุญตักบาตร เป็นกิจกรรมหลักในการทำบุญของบุคคลภายในหมู่บ้าน ที่แสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา กิจกรรมตามประเพณีของชาวอีสาน ที่นำเอาคติความเชื่อมาบรรจบกับพระพุทธศาสนา ที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมใจเป็นหนึ่ง สมัครสมานสามัคคีในการทำงานของบุคคลภายในชุมชน กิจกรรมการประดิษฐ์สิ่งของในงานประเพณีเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาที่มีมาอยู่อย่างช้านาน และกิจกรรมประเพณีการเถราภิเษกของพระสงฆ์ภายในวัด ข้อมูลสาธารณสุขในหมู่บ้านในรอบ สาม ปี ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีการดำเนินการโดยการนำของวัดโพชัยหลุบใน ร่วมกับเครือข่าย ออกเยี่ยมและช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ รวมถึงการมอบเงินทุนเพื่อสนับสนุน และการนำของผู้นำชุมชน ในการซ่อมแซมปรับปรุงเสนาสนะภายในวัดเพื่อการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น และการพัฒนาพื้นที่ชุมชนโดยรอบเพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี รวมไปถึงข้อมูลจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการดำเนินการต่างๆในด้านสาธารณสุขของหมู่บ้าน อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้าน โดยจะมีความโดดเด่นของอัตลักษณ์ที่หลากหลายทางด้านการละเล่น การแสดง ประเพณี ศิลปะ และภูมิความรู้แขนงต่างๆ โดยสิ่งที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดคือพิธีกรรมการบายศรีสู่ขวัญที่ทำขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมพิธี พิธีกรรมการยกช่อฟ้าที่สืบต่อพระพุทธศาสนา พิธีกรรมบุญมหาชาติเพื่อสืบสานตำนานและพิธีกรรมโบราณ และพิธีกรรมเถราภิเษกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นจากพระสงฆ์สู่สาธุชน ทั้งยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้แก่บุคคลในทุกภาคส่วน ปราชญ์ในท้องถิ่นและบุคคลตัวอย่างของชุมชน โดยบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่มีภูมิความรู้ในด้านการละเล่น การแสดง ประเพณี ศิลปะ และภูมิความรู้ต่างๆ อาทิเช่น ผู้นำด้านประเพณี ผู้นำด้านพิธีกรรม ผู้นำด้านความเชื่อ และผู้นำทางด้านภูมิปัญญา ผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้แก่หมู่บ้านและชุมชน โดยจะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์จากการประกอบอาชีพโรงสี ผลิตภัณฑ์ด้านภูมิปัญญา รวมถึงการค้าขายภายในชุมชน